การสูญเสียสามีเป็นแรงบันดาลใจสำคัญที่ทำให้กุ้งตั้งใจในการบริจาคเลือด เพราะกุ้งเชื่อว่านี่เป็นอีกหนทางหนึ่ง ที่ได้อุทิศบุญให้กับเขา หากเลือดของกุ้งสามารถต่อชีวิตให้คนในครอบครัวของคนอื่นๆได้ กุ้งรู้สึกดีและภูมิใจมากที่เป็นส่วนเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ ยื้อเวลาให้บุคคลนั้นเป็นที่รักของครอบครัวอื่น ได้กลับมาใช้ชีวิตอีกครั้ง ทุกครั้งก่อนไปบริจาคเลือด กุ้งจะเตรียมกายเตรียมใจ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ไม่นอนดึก ไม่ทานยาต่างๆ พักผ่อนให้เพียงพอ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ดื่มน้ำมากๆ เพราะต้องการให้คนที่ได้รับเลือดจากกุ้งได้เลือดที่มีคุณภาพที่สุด ทุกๆสามเดือนหากกุ้งไม่เจ็บป่วย กุ้งจะไปบริจาคตามใบนัดของคลังเลือดกลางเสมอ ครั้งนี้เป็นการบริจาคครั้งที่สี่สิบของกุ้งแล้วค่ะ และกุ้งสัญญากับตัวเองว่าจะตั้งใจบริจาคต่อไป จนกว่าร่างกายจะบริจาคไม่ได้ ใครที่แข็งแรง กุ้งเชิญชวนนะคะ มาบริจาคเลือดกันค่ะ หากใครเคยสูญเสียบุคคลนั้นเป็นที่รัก จะเข้าใจดีว่าการต่อเวลาให้คนที่เรารักได้มีลมหายใจต่อ ได้ยิ้ม ได้หัวเราะ ร่วมใช้ชีวิตกับเราอีกครั้ง มันมีค่ามากมายแค่ไหน ไม่ต้องรอให้สูญเสียใครในชีวิต เรามาร่วมช่วยกันบริจาคเลือด เพื่อต่อชีวิตให้กับบุคคลอันเป็นที่รักของทุกๆคนกันค่ะ